มาแล้วครับเพื่อนๆ ปลาตัวแรกครับก็เป็นปลานิลไซส์ปลาเกลือครับ แต้มสองครับเพื่อนๆก็เป็นปลาตะโกกครับ เป็นปลาตะโกกเหมือนเดิมครับ เป็นปลาตะโกกเหมือนเดิม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆมาออกหมายยังคลองหกคลองหลวงครับก็มาเปิดหมายใหม่ครับ ถือโอกาสมาเช็คหมายด้วยครับเพราะว่า หมายคลองหกคลองหลวงนี่ไม่ค่อยมีนะส่งงานครับวันนี้ผมก็เลยอาสา พาเพื่อนๆมา เช็คหมายให้ครับ ก็ผมก็ได้ลงเหยื่อไปแล้วครับเสร็จเมื่อกี้ก็วันนี้มาสายหน่อยครับไม่รู้ว่าจะไปไหนเพราะว่าวันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันเลยครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ตอนเช้ามาก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:28 น.ครับ ผมก็ได้ลงเหยื่อเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าวันนี้หมายคลองหกคลองหลวงจะมีตัวไหมหรือว่าวันนี้ผมจะแห้วครับวันนี้อาสามาเช็คหมายให้ครับเพื่อนๆก็มาสายแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแดดเลยครับ ฟ้ายังครึ้มอยู่เลยไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมโอเคครับก็ รับชมกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะแห้วไหมหรือว่าจะมีปลาอะไรบ้างครับสำหรับหมายคลองหกคลองหลวงวันนี้ครับโอเคครับรับชมกันเลยครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ ปลาตัวแรกครับก็เป็นปลานิลไซส์ปลาเกลือครับก็ เริ่มมีปลาเข้ากินแล้วครับโอเคครับก็ วันนี้ก็รอดแห้วแล้วครับโอเคครับรับชมกันต่อเลยครับว่าจะมีตัวเพิ่มไหมโอเคครับรับชมกันต่อเลยครับ แต้มสองครับเพื่อนๆก็เป็นปลาตะโกกครับ โอเคครับก็วันนี้ก็รอดแห้วแล้วครับโอเคครับรับชมกันต่อเลยครับว่าจะมีปลาอะไรบ้างครับสำหรับหมายคลองหกคลองหลวงวันนี้ครับโอเคครับรับชมกันต่อเลยครับ เป็นปลาตะโกกเหมือนเดิมครับ เป็นปลาตะโกกเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็ได้มา2แต้มแล้วครับโอเคครับมาแล้วครับวันนี้โอเคครับตามลุ้นกันต่อเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:27 น.แล้วครับก็ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ วันนี้ก็ยังไม่มีแดดเลยครับ ฟ้าปิด ทั้งวันเลยครับวันนี้ สำหรับวันนี้หมายคลองหกคลองหลวงปลาก็ค่อนข้างกินห่างตัวครับ สภาพน้ำก็ออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆครับ กระแสน้ำไม่ไหลครับก็ถ้าเป็นไหลก็เป็นไหลไม่แรงครับ ฟ้าปิดทั้งวันเลยครับวันนี้ก็ปลาก็ค่อนข้างกินห่างตัวก็ได้มา หลายแต้มเหมือนกันครับก็ประมาณ 5-6 แต้มครับสำหรับครึ่งวันวันนี้ครับหมายคลอง6ก็เดี๋ยว ผมให้ชมสภาพหมายวันนี้กันครับเพราะว่าหมายนี้ก็หมายค่อนข้างร่มรื่นมีที่จอดรถสะดวกสบายครับหมายนี้แต่เพียงแค่วันนี้ฟ้าปิดครับปลาไม่ค่อยเข้ากินเหยื่อครับ เดี๋ยวให้ชมสภาพหมายครับ สภาพหมายวันนี้ครับเพื่อนๆ ก็มีที่จอดรถครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับหมายโล่งๆมีต้นไม้เยอะครับ จอดรถได้สบายครับ สภาพหมายวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็มีที่จอดรถมีร่มไม้ให้อาศัยครับ ก็น่าจะอยู่ อีกสักพักครับถ้าเกิดไม่มีปลาเข้ากินแล้วผมว่าผมจะย้ายหมายครับเพราะว่าวันนี้ฟ้าปิดครับ น้ำก็ ไหลไม่แรงครับปลาก็ไม่ค่อยวิ่งครับปลาเลยไม่เข้ากินเหยื่อแต่ว่าปลาขึ้นน้ำดีมากครับสำหรับวันนี้ แต่เพียงแค่ปลาไม่ลงเข้ากินเหยื่อแค่นั้นเองครับโอเคครับ ก็ตามรับชมกันต่อเลยครับว่าจะมีตัวเพิ่มไหมโอเคครับรับชมกันต่อเลยครับ เป็นปลากระมังครับเพื่อนๆโอเคครับตามลุ้นกันต่อครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:09 น.แล้วครับผมก็ว่าจะเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์กลับบ้านเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงมาถึงบ่าย 2 โมงนี้ก็ปลานี้ก็เงียบแล้วครับ ก็กินห่างตัวมากเลยครับวันนี้ อาจจะเป็นที่สภาพอากาศด้วยครับฟ้าปิดครับ ก็มาเช็คหมายให้แล้วนะครับคลองหกคลองหลวงวันนี้ยังครับปลาก็ยังกินห่างตัวเหมือนเดิมครับแต่ก็ รอดแห้วครับวันนี้โอเคครับขอเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์สักครู่ครับแล้วค่อยมาชมผลงานปลารวมวันนี้กันครับว่าจะได้กี่ตัวกี่แต้มครับโอเคครับขอเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์สักครู่ครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับก็มาชมผลงานปลารวมกันเลยครับ ผลงานปลารวมวันนี้ครับรอดแห้วครับเพื่อนๆ ก็ได้ปลานิลมา3แต้มปลาตะโกก2แต้มแล้วก็ปลากระมัง2แต้มแล้วก็ปลาขยงอีก1แต้มครับโอเคครับชมผลงานปลาเลยครับ ผลงานปลารวมวันนี้ครับเพื่อนๆ ก็รอดแห้วครับสำหรับหมายคลองหกคลองหลวงวันนี้ครับโอเคครับ รอดแห้วแล้วครับเพื่อนๆสำหรับหมายคลองหกคลองหลวงวันนี้ครับก็ ถือว่าปลาค่อนข้างกินห่างตัวครับแล้วก็เนื่องด้วยสภาพอากาศด้วยครับก็ฟ้าปิดครับวันนี้ ก็ยังดีที่มีตัวมีแต้มครับรอดแห้วครับโอเคครับเช็คหมายให้แล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยครับแล้วก็เจอกัน EP หน้าครับส่วน EP นี้สวัสดีครับ